ค่ะอ่ะเห็นเพิ่งล่าสุดเพิ่งยกครอบครัวไปเที่ยวมาค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็สนุกดีครับก็เป็นทริปประจำปีของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเอ่อที่มันผ่านมาส่วนที่แบบคนเห็นว่าแบบเราไปต่างประเทศด้วยกันคือส่วนใหญ่จะเป็นแบบลักษณะของการไปทำงานมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอเราทำงานเราก็ชวนที่บ้านไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนแบบไปพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ไปไปญี่ปุ่นที่เดียวเลยครับไปโอซาก้าที่เดียวครับ
อืม
กี่วันพี่บอย
ไปแปดวันครับผม
อืม
อันนี้เน้นอะไรคะเน้นซับเน้นกินเน้นอะไร
เน้นกิน
เน้นกินอืมเน้นกินแล้วก็แบบไปไหว้พระไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมเห็นก็จะมีภาพลงไอจีแบบให้แฟนๆได้ติดตามตลอดอืม
ครับก็ก็สนุกสนุกคือแบบพอได้ไป เอ่ออยู่ที่นู่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยกันก็มีถ่ายรูปถ่ายรูปเล่นกันอะไรเงี้ยก็มีอัพรูปลงไอจีบ้าง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องนางเอกน้องวันใหม่นะคะที่ออกงานเป็น
อืม
หมายถึงว่าปีนี้ใช่ใช่ก็เป็นงานแรกของผมด้วยในปีนี้
เออ
<laughs> ฮะ
เป็นไงคะงานติดต่อมาเยอะไหมคะปีนี้
ความจริงเราก็มีเรื่อยๆครับแต่เราก็ดูถ้าเกิดว่ามันตรงกับเวลาเรียนหนังสือก็ก็ไม่ได้รับอะไรเงี้ย
อืม เหมือนก็ยังทุ่มแบ่งเวลาให้น้องเรื่องเรียนเป็น
อ๋อเรื่องเรียนเป็นหลักใช่ครับของวันใหม่ก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตกับเรื่องการเรียนเป็นหลักอยู่แล้วครับผมใช่
หลัก อ่ะถามถึงข่าวบอกว่าพี่บอยฝากเงินให้น้องเป็นสิบล้านเลยอันนี้จริง
เงินให้น้อง
อ๋อ
ไหมเอ่ย
ไม่จริง <laughs> ไม่จริงไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็เอ่อความจริงแล้วก็จะมีเอ่อหนูหาอะไรลูก <laughs> ก็จะมี หมายถึงว่า โดยเรียกว่าไงดีครับก็คือก่อนหน้าเนี้ยก็จะมี งานที่วันใหม่เขาได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีอีเวนต์บ้างมีโฆษณาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเอาเงินอันเนี้ยกันแล้วก็ใส่บัญชีให้เขาไว้อะครับคือเป็นเงินของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพอเขาโตขึ้นมาเราก็อยากให้เขาได้ภูมิใจว่าเนี่ยมันเป็นเงินที่เขาแบบว่าเป็นเงินของเขาอะที่เขาหามาเองอะไรเงี้ยให้เขาได้ภูมิใจแล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาส่วนตัวของเขาเองอะไรเงี้ย
น้องเขาทราบไหมคะ
เขาก็ทราบบ้างนิดหน่อยแต่เขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องมากแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเนี่ยเขาก็มีเงินเก็บของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เราสอนเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดหรือการเออเก็บเก็บเก็บออมยังไง
ประหยัด เก็บออมยังไงบ้าง
ครับก็ก็มีความจริงก็สอนทุกๆเรื่องที่แบบเป็นพื้นฐานที่แบบเด็กๆควรรู้อะไรเงี้ยอย่างเรื่องการประหยัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่แบบว่าเราเราควรจะ
บ้าง
เอ้ยที่เด็กทุกคนเนี่ยควรได้รับการแนะนำหรือว่าการสอนการปลูกฝังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเรายังไม่ได้เพราะว่าแต่ก็ยังไม่ได้ไปพูดรายละเอียดที่มันแบบดูฟังยากอะเนาะเพราะเด็กๆก็ยังแบบไม่ได้ว่าเออมีแบบรายได้รายจ่ายอะไรก็คือเป็นแค่ว่าคือถ้าเขาจะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แค่บอกว่าเออ อันนี้มันใหม่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเก็บเงินไว้ยังซื้ออย่างอื่นดีกว่าประหยัดไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขามีขอหรือว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มีบ่นว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าเกิดพาเขาไปร้านของเล่นเขาก็จะมีเป็นปกติของเด็กอะนะครับแบบอยากได้อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่เราก็ไม่ได้ให้เขาทุกอันก็คือให้แบบนั้นแบบตามโอกาสหรือว่าหรือว่าอันที่เขายังไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปกติเราจะซื้อของแพงๆอะไรอย่างนี้ให้น้องไหมคะ
ไม่ค่อยซื้อของแพงเท่าไหร่นะครับคือก็ซื้อตามแบบ แบบตามจังหวะตามโอกาสแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นของแพงอ่ะเราไม่อยากให้เขาแบบว่าต้องรู้จักของแพงตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพี่บอกถึงมองเออมันมีกระแสมาอย่างนี้แบบหลายคนก็มองว่าเราเป็นป๋าเลยแบบว่าฝากเงินให้น้องอะไรแบบนี้แบบเยอะก้อนโตอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกไปก็คือเงินทั้งหมดที่ฝากให้น้องอ่ะก็เป็นเงินที่มาจากงานที่น้องเขางานของน้องเขาอะนะครับแล้วก็คือส่วนเรื่องว่าเป็นสิบล้านนี่มันไม่ใช่อยู่แล้วอะครับมันไม่มันน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่า
อันนี้คือเราคนเดียวหรือว่าทั้งครอบครัวค่ะฝากให้น้อง
ไม่ถึงของเขาเอง